สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ผมจิ๊บนัทสึมิจัง อยู่กับผมเช่นเคยครับผม สวัสดีชาว YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม <laughs> เป็นไงครับ อันนี้ฟันหวานแล้วสินะครับนะแม่ในที่สุดผมก็ เปิดเผยหน้าตาที่แท้จริงนะฮะอยู่คนเดียวครับผมก็เลยดูลำบากนิดนึงนะฮะถ่ายอยู่คนเดียวนะครับนะ ก็สำหรับปีใหม่วันนี้นะครับผมก็วันนี้วันที่1นะฮะวันที่1มกราคม2560นะครับนะก็ จะพูดยังไงดีอ่ะก็สวัสดีปีใหม่แล้วกันนะก็ ปีที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรเรื่องร้ายๆเยอะแยะเลยนะฮะนะก็ ยังไงอ่ะ <laughs> ก็เจอเรื่องร้ายๆก็เรื่องดีๆเยอะแยะมากมายครับผมนะครับนะแล้วก็ ต้องขอฝากปีนี้อีกปีหนึ่งด้วยนะครับผมปี60นะครับนะก็ปี60นี่น่าจะเป็นปีที่ผมอาจจะค่อนข้างจะยุ่งพอตัวเลยนะครับนะแล้วก็พยายามที่จะสรรหาคลิปใหม่ๆกันแล้วกันนะฮะนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายหน้าตัวเองลง YouTube นะฮะไอ้ที่ที่ผ่านมานี่ผมไม่เคย <laughs> ถ่ายหน้าตัวเองลง YouTube เลยนะครับนะส่วนมากก็จะเอาลงเฟซอย่างเดียวนะครับนะตอนนี้คือผมก็ เอาลง YouTube แล้วนะฮะตาผมก็เป็นอย่างนี้แหละผมอ้วนนะครับผมนะฮะนะ โอเคหน้าแห้งครับผมสิวเยอะ <laughs> นะครับนะโอเคผมอ้วนครับผมนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจครับผมนะครับนะโอเค ก็อะไรอีกวะ <laughs> นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีครับผมเพราะว่า แค่มาสวัสดีปีใหม่ครับผมกับชาว YouTube ชาวช่องของผมนะครับนะ แล้วตอนนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยโอเคหากล้อง ช่างแมปโอเค อันนี้ครับก็คือโคนมะม่วงนะฮะเป็นสถานที่ที่ตอนสมัยเด็กของผมเนี่ยก็ มาเดินลงเดินเล่นนะฮะเวลาที่ไม่มีอะไรทำก็เนี่ยผมก็จะมาเดินเล่นเนี่ยแหละครับผมนะครับนะหยิบกิ่งไม้บ้างเอามาโยนลงน้ำมันเป็นต้นครับผมนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมพาเธอทุยเธอทัวร์เดินดูบ้านไหมครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับ2ปีที่แล้วหรอกนะฮะนะ มันก็ยังเหมือนเดิมแหละครับผมนะครับนะเพียงแค่ว่าที่นี่หมาเยอะนะฮะหมาดุด้วยครับผมนะครับยกเว้นไอ้ตัวที่อยู่ตรงนั้นนะฮะนะไอ้ที่มันยืน <laughs> กำลัง ขัดตัวอยู่นะฮะไอ้ตัวที่วิ่งไปเมื่อกี้ชื่อว่าไอ้เป๊ปซี่ครับมันเป็นหมาคู่ใจของผมนะฮะมันอยู่กับผมมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะฮะนะตอนนี้ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับผมโอเคตอนนี้มันถ่ายได้แค่8นาทีเกือบ9นาทีครับผมก็คงต้องรีบหน่อยนะครับนะตอนนี้ที่บ้านกำลังคึกคักเลยครับผมก็ไม่อยากไปรบกวนนะฮะก็เลยมาอยู่ตรงนี้แทนนะฮะเหงาเหงาอยู่คนเดียวครับผมนะฮะ <laughs> โอเคนะวันนี้บรรยากาศดีครับผมนะฮะนะแล้วก็แดดดีครับผมนะฮะมีต้นไม้มาบังครับผมร่มรื่นมากครับธรรมชาติโคตรๆครับผมนะฮะโคตรธรรมชาติเลยครับผมมีป่าไม้ล้อมรอบนะฮะโคตรเย็นเลยตรงเนี้ยบอกตรงนะครับนะแล้วก็ ไม่เหมือนกับที่บ้านผมอ่ะ ที่นู่นเนี่ยโหโคตรร้อนเลยอ่ะเสียงก็ดังดังครับผมนะครับนะแต่ที่เนี้ยค่อนข้างสงบสุขดีครับผมน่านอนนะอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่า โคตรชนบทนะฮะ บ้านนอกของแท้ครับผมแต่ก็ดีนะมันก็แบบหมดปัญหาความวุ่นวายในเมืองครับผมนะครับนะ ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกครับนะก็โอเคเดี๋ยวมาหันฟ้ามา โอเค <laughs> ลำบากหน่อยนะไม่ได้นั่งครับผมยืนนะครับนะก็ พรุ่งนี้วันที่2ผมก็กลับแล้วนะครับนะมาซ้ายหันขวาเผื่อมีอะไรมานะฮะที่นี่อาจมีงูครับผมนะฮะที่นี่เคยมีงูนะ งูชุมด้วยครับผมนะครับเพราะอยู่ใกล้ป่านะครับเนี่ยแหละป่าเนี่ยเป็นป่าลึกเลยนะฮะนะก็ พรุ่งนี้วันที่2ผมก็กลับแล้วครับนะพรุ่งนี้นะครับก็จะพยายามกลับให้เร็วที่สุดเพราะว่าใช่ครับพรุ่งนี้ผมต้องพาคอมผมไปซ่อมนะฮะเพราะว่าคอมผมมีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับนะต้องขออภัยด้วยสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ไลฟ์ทอยวอลนะฮะนะเพราะว่านั่นแหละคอมผมนั้นมันเสียก่อนเสียตัดหน้าอย่างดื้อๆด้วยนะฮะมันไส้มากครับผมก็เลยต้องเอาคอมไปซ่อมในวันพรุ่งนี้นะฮะพยายามกลับแล้วผมนะฮะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยผมจะออกจากที่นี่ตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายๆครับผมนะฮะบ่ายโมงยิ่งดีครับผมหรือว่าเที่ยงยิ่งดีเลยครับนะแล้วก็พอถึงที่บ้านแล้วผมจะยกคอมผมเข้าโรงหมอทันทีเลยนะฮะ <laughs> พอดีว่าตึกคอมกับบ้านผมมันอยู่ใกล้ๆกันครับผมนะครับนะก็เลยใช้เวลาไม่นานหรอกครับนั่งรถแป๊บเดียวประมาณสัก 2-3 นาทีถึงแล้วนะครับนะก็คงจะไม่มีปัญหาครับผมนะฮะน่าจะเป็นที่ CPU ของผมนั่นแหละครับผมเพราะไอ power supply นะฮะที่มันมีปัญหาครับผมพัดลมมันไม่หมุนนะฮะนะก็ต้องให้ช่างนะเปลี่ยนหน่อยนะเปลี่ยน power supply ไปเลยครับผมนะครับนะแล้วก็แรมเริ่มเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมกะว่าผมจะเปลี่ยนแรมแล้วนะจาก2 จิกเป็น4 จิกครับผมถ้าราคามันไม่สูงนะ <laughs> ขอเป็นสักถ้าเป็นสัก 1,000 ก็ยังโอเคอ่ะแต่ว่าถ้า แพงเกินไปก็ไม่เอาแล้วกันนะฮะพอเพียงครับผม โอเคก็คงไม่มีอะไรแหละนะฮะแล้วก็เกมใหม่เนี่ยผมจะซื้อไหม เดี๋ยวคิดก่อนเพราะว่าที่เล็งๆเนี่ยก็มีแค่ Call of Duty Black Ops ภาคแรกนะฮะ ภาค3ไม่ไหวภาค3มัน คอมผมเล่นไม่ได้สเปคสูงนะฮะโอเคคงไม่มีแล้วนะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับผมนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บนัทมิจังเช่นเคยครับผมนะครับนะสมหวังแล้วนะครับที่ได้เห็นหน้าผมนะฮะและก็ไม่ต้องมาขออีกนะฮะผมอายผม <laughs> เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยพี่จิ๊บหน้าไม่เห็นหล่อเลยอะไรพวกเนี้ยขอร้องว่าอย่าเถอะครับอย่าดูที่หน้าตาครับผมดูที่ใจก็พอครับนะใจหล่อก็โอเคแหละครับผมนะครับนะโอเคพอแล้วเมื่อยมือแล้ว <laughs> นะครับผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเคปิดตรงไหน <laughs> โอเค